ลูกค้าอยากเล่น ห้าสิบ แรงครับ ไม่อยากจะซื้อตัว สี่สิบ แรง ผมก็เลยบอกว่า ห้าสิบ กับ สี่สิบ นะฮะ ราคาค่าตัวต่างกันที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถ้าเราบ้านเรานะฮะ อเนกประสงค์ครับ เต็มที่ก็ ยี่สิบสามสิบ ไร่ก็ถือว่าทำเยอะแล้วฮะ ทำมัน ทำอ้อย ทำสวนพวกนี้ครับ รถขนาดกลางจอห์นเดียร์นี่ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หรือ ห้าสิบ มันก็รถโครงสร้างตัวเดียวกันนะฮะ ต่างกันแค่แรงม้าแรงบิด แล้วก็อัตราการไหลของตัวปั๊ม ขนาดยางครับ ความสามารถในการยกหางน้ำหนักต่างกัน สี่สิบ ห้าสิบ ต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลครับ ถามว่า สี่สิบ แรงมันก็ทำได้ ห้าสิบ แรงมันก็ฟึดขึ้นไปอีกครับ อยากได้ความประหยัดก็ต้อง สี่สิบ แรงม้า แต่ถ้าเกิดแบบไปเฟี้ยวหน่อยมีเสียงเทอร์โบวิดวิดหน่อย แต่ก็ไม่หนีกันมาก อาจจะเปลืองกว่า สี่สิบ นิดนึง แต่การทำงานมันไม่ได้หนีกันจนแบบหน้ามือหลังมือหรอกครับ ก็พอๆกัน รักชอบก็อยากประหยัด สี่สิบ แรง แต่ถ้าเกิดว่า ฟิตฟิตหน่อย มีทุนเยอะหน่อย ห้าสิบ แรงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกชั้นดีครับ เอาได้ทั้งสองตัวนะครับผม นี่ฝากไว้เป็นแนวทางครับผม สวัสดีครับ